มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน
ก็อยากรู้เยอะๆ
ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปก็เก่งขึ้นทุกที
เสื้อมีแขนสองข้าง จับพับมาทบกัน ให้พอดีแบบนี้ แล้วค่อยเก็บแขนเข้าไป แล้วพับอีกครึ่งหนึ่ง กางเกงก็มีสองข้างที่เหมือนเหมือนกัน จับมันมาทบกัน มันก็จับพอดีกัน แล้วค่อยพับอีกครึ่งหนึ่ง ผีเสื้อมีปีกสองข้าง ปีกของมันก็ต้องเหมือนกัน แล้วก็เท่ากัน ใช้ของมีคมต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ลองพับดูให้ทบกันดูสิเท่ากันหรือเปล่า ปีกผีเสื้อไม่เท่ากันเพราะว่าเราวาดไม่เท่ากัน อยากวาดผีเสื้อแบบใหม่ปีกมันจะได้สวยๆ เอากระดาษมาพับครึ่งให้เท่าๆกันก่อน วาดปีกผีเสื้อแค่ด้านเดียว แล้วพับ แล้วค่อยตัด แบบที่ยังพับอยู่ ใช้ของมีคมต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ปีกผีเสื้อเท่ากันแล้วสองข้างเท่ากันพอดีเลยพอพับทบกัน ก็ทับกันพอดีแบบนี้มันถึงเท่ากัน อย่าไปทำเขานะ มันใจใจใหญ่ ใหญ่จำจำ หมดแล้ว เขาเรียกว่างูดำบิน <laughs> เออถูกแล้วถูกแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ไม่มันเหมือนกับสองด้านเลยหรอ ใช่เลยมันเปียก
จมูกมีสองจมูก
ใช่ ดู มันเป็นแมวเหงา เพราะว่าเราส่องกระจกมันก็เลยมี
มันจะสะท้อน
มันจะสะท้อนเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นรูปร่างเงาเหมือนกัน ดอกไม้ มีใบแหลมๆโค้งๆนิดหน่อย
แล้วก็มีใบไม้
ตอนแรกมีหนึ่งอันแต่สองมีสองอัน
ตอนนี้
ตอนแรกก็วาดรูปแค่ครึ่งเดียว พอเอากระจกมาส่อง
แมงมุมมีขา มีขา
แล้วมันกำลังอยู่ในใย เวลาวางกระจกต้องวางตรงกลางพอดีมันก็จะส่องเหมือนอีกข้างหนึ่งพอดี แต่ถ้าเรามีกระจกสะท้อน ให้ได้รูปเหมือนกันเพิ่มขึ้นอีกหลายๆด้าน เส้นนี้เลยเส้นนี้เลยเอาเป็นดาวกระจายที่ใหญ่ที่สุด อ้าวก็วางดีตรงช่วงนี้
เหมือนรูปชิงช้าสวรรค์
ไม่น้ำคิดว่าเหมือนรูปยายแมงมุม
ใยแมงมุม
You left me, me left you, always out. You left me, we there you left me, me left you. ไม่พอสี่เหลี่ยมมาให้หน่อยมันไม่พอเนี่ย
ว้าว สนุกจัง ทำให้สองข้างเท่ากันได้พอดี มีตั้งหลายวิธี
เสื้อมีแขนสองข้าง กางเกงก็มีสองข้างที่เหมือนเหมือนกัน จับมันมาทบกัน มันก็จะพอดีกัน แล้วค่อยพับอีกครึ่งหนึ่ง วาดปีกผีเสื้อ แค่ด้านเดียว แล้วพับ แล้วค่อยตัด ปีกผีเสื้อเท่ากันแล้วสองข้างเท่ากันพอดีเลย
มันเป็นแมวเหมียว เพราะว่าเราส่องกระจกมันก็เลยมี มันจะสะท้อนเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นรูปร่างเงาเหมือนกัน ตอนแรกก็วาดรูปแค่ครึ่งเดียว เวลาวางกระจกต้องวางตรงกลางพอดี มันก็จะส่องเหมือนอีกข้างหนึ่งพอดี
เรื่องสนุกแบบนี้มีอยู่ทุกทีที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พบกันใหม่คราวหน้าจ้า บ๊ายบาย
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์